พี่ๆส่งกำลังใจพุฒเผยลูกชายน้องพีเจไม่สบายต้องพ่นยา น่ารักทั้งครอบครัวเลยค่ะสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มพุฒพุทธิชัย กับภรรยาสาวคนสวยจุ๋ยวรัทยา และลูกชายน้องพีเจ ที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลย โดยเฉพาะหนุ่มน้อยของเราที่กลายเป็นขวัญใจของพี่ป้าน้าอาทั้งหลายไปแล้ว แถมน้องพีเจยังเป็นเด็กน้อยในวัย 7 เดือนกว่าๆที่เหมือนเด็กโตมากๆอีกด้วยค่ะ ฟังอะไรก็รู้เรื่องไปหมด ล่าสุดพุฒได้ออกมาเผยว่าลูกชายไม่สบาย จะต้องพ่นยา งานนี้ทำเอาพี่ๆส่งกำลังใจรัวๆเลย แต่ว่าพี่เจน้อยก็ยินยอมให้คุณหมอพ่นยาแต่โดยดี ไม่มีร้องไห้งอแงเลย ส่วนจุ๋ยก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า คนเก่งของพ่อกับแม่ครับ คนบันเทิงและแฟนคลับคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่า หายเร็วๆนะคะ หายไวๆคนเก่ง งือหายไวๆนะลูก ลูกชายพ่อพุฒแม่จุ๋ย เก่งมากๆ ออกงานเจอคนเยอะแยะก็ไม่ร้อง ตัดผมก็ไม่ร้อง พ่นยาก็ไม่ร้องไห้งอแง ขอให้หนูน้อยหายป่วยหายไข้เร็วๆ แข็งแรงแข็งแรงนะคะ เอ็นดูในความเก่งของหนูจังเลยลูก อย่างไรก็ขอให้หายไวๆนะครับ พี่เจน้อย ขอบคุณ พุฒ _DJ วรัทยา พีเจพีเจ พิษ